แล้วก็ชื่อบัญชีที่จะโอนเข้าเป็นชื่อของคุณพ่อเท่านั้นเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแล้วก็เพื่อความโปร่งใสของฝั่งเราด้วยนะคะว่าทุกบาททุกสตางค์จะถึงคุณพ่อจริงๆ แล้วก็จะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะคะก็คือ ครั้งนี้เราได้สปอนเซอร์ใจดี3รายอย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะคนแรกก็คือคุณอาตุ๋ยนะคะจากบริษัทเพียวพัฒนะคะ
ไก่ไก่เหรอ เออ
ผลิตภัณฑ์ก็คือ
ได้เขาเก่งแล้วเธอ
อะไรนะสวิตแลบ สวิตแลบนะคะของอาตุ๋ย
มีอีกคันนึงอัญ
สวิตแหละถูกต้อง
ญา มีอีกคันนึงอัญญานี่
อัญญามีอีกคันหนึ่งตรงนู้นลูกอุ้ยมันเริ่มตีกันแล้ว
นี่ไม่เอาไม่ตีน้องตีน้อง นี่
ไปงานคนละพวก
มันจะพัวกันมันจะหยุ่มต่อ
ไอ้คนนี้เร็วด้วยนะ
โอ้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 
อันนี้ไงน้องมาแล้ว
อีก 3
ไม่
ไป
เดือนเท่านั้นเธอ2
เมื่อกี้มัน
ขวบ
เร็วเนาะ
แป๊บ
คือตอนนี้นะถ้าใครมาถามออยว่าอายุ40แล้วยังไม่มีตอนนี้จะช้าไปไหมจะบอกว่าเด็กโตเร็วมากนะเด็กโตเร็วมากจริงเธอยังไม่ทันแก่หรอกลูกเธอโตก่อน
อัญญาไม่เข้าไม่ต้องห่วงโค้งนะ
2 ขวบแล้วอะ ตอนนี้รู้เรื่องหมดแล้วนะให้หยิบอะไรได้แล้วใช้ได้แล้วอะ
พี่ออกมาเล่นข้างนอกได้ไหมเนี่ย
เด็กโตเร็วจริงๆเร็วแบบใจหายเลยอะ
ฉันสามารถใช้ได้
ทันใช้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะเด็กสมัยนี้โตเร็วเก่งเร็วเลิศ แค่เราเลี้ยงเขาให้แบบอยู่ในศีลธรรมนะเขาจะเป็นคนดีของเราและของสังคม อย่างฉันก็พา นี่แล้วก็นี่อันนี้คือสิ่งที่เราจะแนะนำอีกอันนึงก็คือหนังสือมานีชูใจ
ใครรู้จักไหม มีใครรู้จักไหม
สมัยที่เราเรียนกันตอนประถมอ่ะไม่จะพูดเราก็ไม่ได้เนอะคนในนี้ก็คงจะไม่ได้เรียนเล่มนี้แล้ว
ใช่ไหมสมัยนี้มีเป้า
สมัยนี้ไม่น่าจะเรียนอันนี้หรือเปล่า เขาน่าจะปรับหลักสูตรใหม่แล้วเนาะ
แต่สมัยเราอ่ะมันเล็กกว่านี้นะเว้ย
ใช่สมัยเรามันจะเป็นเล่มเล็กๆแต่ว่าอันนี้ออยว่าเขาเอามารวมไง
บางๆที่ขายง่ายๆอ่ะ
เออใช่ขัดง่ายๆ
คน
กระดาษเป็นเหมือนกระดาษโรเนียว
เราเนี่ย
ใช่ไหม
โบราณเชโลเนีย
กระดาษเป็นกระดาษแบบไม่ขาวจั๊วอ่ะเป็นกระดาษสีน้ำตาลอ่ะ
แล้วใครใน
อุ้ยตายแล้วฉันดูโบราณมากดีไม่บอกว่าทำมาจากแบบปากกับกล้วยอะไรอย่างงี้
แล้วใครเรียน ATLAS ต้องซื้อหนังสือมั้ง ATLAS
แอตลาแพงมากนะ
ตอนนั้นแพงมาก
เป็นหนังสือที่รู้สึกว่ามันแพงแล้วดูมันสวยจนไม่กล้าจะขีดเขียนอะไรลงไป
จริงแล้วเปล่าที่เกียจเรียนนะคะเป็นอาจารย์
แต่ฉันชอบนะ attitude อะไรน่ะแต่ตอนนี้ลืมละ
อ่ะ ฉันยังพูดไม่จบเลยอ่ะผู้สนับสนุนใจดีของเราหนึ่งคือคุณอาตุ๋ยนะคะจากเพียวพาสนะคะคนที่สองนะคะ ถังน้ำดอสนะคะโอ้ my DOS นะคะ
ดู MV กันด้วยนะ
ดู MV ด้วย MV มีแล้วนะคะ
จะ 2 ล้านแล้วเธอ
จริงเหรอเร็วจัง
ก็ไปดูใน YouTube ก็ได้นะ
ใช่ YouTube ไปจะ2 ล้านแล้ว
แล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีคนที่สามนะคะก็คือ จิววิงนะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่พ่อๆกับแบบมีใช้อยู่แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะ
ชิวิ
ก็เป
เธอ็
นแบบ
ออยขอป้าย มาแล้วก็ติดไว้ข้างหลังตอนนั้น
ขอป้ายอะไรแล้วเขาก็จะให้โลโก้มาแล้วเราก็ทำเองไง
อ๋อได้ได้
มันยากตรงทำเองเนี่ยแหละ
ไม่หรอก ก็
จะไปปริ้นไหน
ไอ้ไปไงก็ป้าไปปริ้น
เธอจะบ้าเหรอลงพิมพ์มันไม่ใช่อยู่ดีๆเธอเปิดเพจแล้วเธอก็ปริ้นหนึ่งแผ่น
ให้เขาส่งอีเมลมา
<laughs> อีนี่ง่ายทุกอย่างเดี๋ยวให้ป้าทำ
ไอ้ไปทำได้เชื่อสิ
<laughs> ไปเป็นภาระคนอื่น แค่นี้เราก็เป็นภาระคนอื่นเยอะละ
เฮ้ยไม่เอาสิแล้วอ่ะ
แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าซองค่าปริ้นค่าอะไรต่างๆนะแล้วก็
ค่าส่ง
ส่วนต่างของเสื้อที่
ค่าส่งไง
ไม่มีค่าส่งเราได้รับสปอนเซอร์จากไปรษณีย์ไทยนะคะไปรษณีย์ไทยจะ support ค่าส่งทั้งหมดให้เลยนะคะ
เป็นไงคะไปรษณีย์ไทย
ก็คือแบบ ไม่งั้นคือทางมามีก็จะเป็นคนออกเอง
น่ารักมาก
<laughs> แล้วก็ส่วนต่างทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างเสื้อ จำนวนผลิตเสื้อหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบกระเด็นออกมาจากที่สปอนเซอร์เขาดูแลให้นะคะก็จะเป็นทางพ่อๆนะคะพ่อๆเป็นคนจ่ายนะคะ
ยิ้มยิ้ม
<laughs>
ขนลุกเลยอ่ะ
เอ อ
ดูสิแต่ละคนแบบ
หิวข้าวอะ
<laughs>